บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันต่อนะฮะมาเรียนรู้กันต่อนะครับกับรายการ วิทยุเสียงอิสลามนะครับหรือว่าวิทยุเสียงสันตินะครับกับการเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามและเราได้พูดคุยกันในเรื่องของความโดดเด่นของอิสลามนะฮะจนกระทั่งมาถึงเรื่องความโดดเด่นที่ข้อที่หกนะก็คือเรื่องของวัสตียะห์เรื่องของการการที่อิสลามนั้นมีความมีความเป็นกลางมีความเขาเรียกว่ามีความ สมดุล นะมีความสมดุลในการ ในในการในการวางบทบัญญัติในการใช้ชีวิตเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะกะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะตอ และดังกล่าวนี้แหละเราได้ทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยเป็นประชาชาติที่วะซะตอประชาชาติที่ มีความเที่ยงธรรมประชาชาติที่มีความสมดุลนะหมายความว่าไม่เอียงไปทางซ้ายไม่เอียงไปทางขวาลิตะกูนูชุฮะดาอาลันนัสวะยะกูนัรรอซูลุอะลัยกุมชะฮีดาเพื่อพวกเจ้าทั้งหลายจะได้เป็น เป็น สักขีพยานให้กับมวลมนุษย์และให้รอซูลเป็นพยานให้กับ พวกเจ้าทั้งหลาย และเราก็ได้พูดคุยกันไปถึงเรื่องของตัวอย่างนะครับตัวอย่างวะสตียะห์ตัวอย่างความสมดุลในเรื่องของการศรัทธาการอิอติกอดการศรัทธานะฮะว่า คนบางกลุ่มเนี่ยได้ให้คุณลักษณะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับคุณลักษณะที่มีการบกพร่อง ส่วนคนบางกลุ่มเนี่ยได้ให้คุณลักษณะ สิ่งถูกสร้างเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นไปจนกระทั่งเทียบเหมือนกับเหมือนกับผู้สร้างส่วนอิสลามพี่น้องทั้งหลายอิสลามเนี่ยได้มีการให้คุณลักษณะอิสลามด้วยกับคุณลักษณะที่เหมาะกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมาะกับความสมบูรณ์แบบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการยืนหยัด บอกคุณลักษณะนี้ให้กับพระองค์เองและคุณลักษณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษของท่านนบีในการให้คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปฏิเสธนะจากคุณลักษณะที่ไม่ไม่เหมาะไม่ควรกับกับพระองค์แล้วก็คุณลักษณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้หมายความว่า ในเรื่องของหลักการยึดมั่นเนี่ยอิสลามเราได้สอนให้เราได้รู้ว่าเราจะต้อง ยึดมั่นในการอิสบาตในการยืนหยัดคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกถึงพระองค์เองและตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในในหะดีษอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟะดะอูฮุบิฮาและสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงมีนามชื่อที่ที่สูงส่ง นามชื่อที่สวยงาม นามชื่อที่ไพเราะฟะดะอูฮุบิฮาพวกเจ้าทั้งหลายจงขอต่อพระองค์ด้วยกับนามชื่อนั้นวะซะรุลลซีนยุลฮิดูนฟีอัสมาอิฮิซะยุจซาวนะมากานูยะอ์มะลูนและจงพวกเจ้าทั้งหลายก็จงปล่อยบรรดาผู้ที่ได้ยุลฮิดูนฟีอัสมาอิฮิ ได้ทำการ อิลฮาดทำการบิดเบือนทำการเอ็นเอียงในเรื่องของนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาจะถูกตอบแทน ในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกันเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราว่าพระองค์มีนามชื่อที่สวยงาม แล้วทุกนามชื่อเนี่ยบ่งบอกถึงซิฟัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้บอกกับเราว่าเวลาที่เราจะขอดุอาต่อพระองค์เนี่ยให้เราทำการขอด้วยกับนามชื่อของพระองค์ก็ได้และอย่าไปอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปมี มีผลพวงอะไรกับบรรดาคนที่มีการบิดเบือนนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาอิสบาตบอกว่าพระองค์ทรงมีนามชื่อมีบางกลุ่มบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่มีนามชื่อนามชื่อต่างๆไม่เหมาะสมกับอัลเลาะห์เพราะฉะนั้น อัลเลาะห์ตะอาลาจะต้องไม่มีนามชื่อเหมือนอย่างพวกญะฮ์มียะห์ พวกนี้บอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาต้องไม่มีชื่อไม่มีนามชื่อไม่มีซิฟัตและทุกคนที่มีการบิดเบือนหลักการเขาก็จะมีพยายามที่จะมีคำที่มันมันพูดให้คนคล้อยตามเข้าไปอย่างพวกญะฮ์มียะห์นะที่ปฏิเสธนามชื่อปฏิเสธคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะบอกว่าการมีหลายนามชื่อบ่งบอกถึงการมีหลายตัวตน เพราะเวลาใครฟังแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เออถ้างั้นเราต้องช่วยกันยืนหยัดว่าอัลเลาะห์ตะอาลาต้องไม่มีหลายชื่ออัลเลาะห์ต้องมีชื่อเดียวเท่านั้นแต่พระองค์ได้บอกกับเราว่าวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาพระองค์มีนามชื่อต่างๆมากมายที่ สวยงามให้เราขอดุอาต่อพระองค์ด้วยกับบรรดานามชื่อต่างๆเหล่านั้นนะ และพระองค์ได้กล่าวกับเราในเรื่องของ การยืนหยัดในสิฟัตของพระองค์เนี่ยนะว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงได้ยินเป็นผู้ทรงเห็น พี่น้องถ้าหากว่าเราได้มา มาดูว่าคุณลักษณะที่มนุษย์ก็มีที่สิงสาราสัตว์ก็มีที่สิ่งต่างๆก็มีคือคุณลักษณะนั้นที่สิ่งมีชีวิตมีเนี่ย ก็คือการได้ยิน แล้วก็การเห็น เราจะเห็นว่า ทั้งมนุษย์และสัตว์ ก็มีมีการได้ยิน มีการเห็นหมายความว่าหลายสิ่งการได้ยินมีการเห็นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราให้เรารู้ว่าพระองค์ก็เป็นผู้ที่มีการได้ยินแล้วก็มีการเห็นแต่พระองค์ได้บอกกับเราให้เราได้รู้ว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยแต่ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์หมายความว่าไม่มีการได้ยินแล้วก็มีการเห็นของสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะมาเสมอเหมือนกับการได้ยินกับการเห็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นสิ่งที่ให้เราเข้าใจได้ง่ายๆเลยว่าพระองค์ยืนหยัดนามชื่อสองสองนามนี้ อัสซะมีอะอันบะซีรการได้ยินผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นการได้ยินการเห็นหมายความว่าพระองค์ได้ยืนหยัดนามชื่อที่มีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นการที่จะมีคุณลักษณะเหมือนกัน ไม่ได้บ่งบอกถึงการเหมือน เหมือนแค่ชื่อ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์แต่พระองค์ทรงมีคุณลักษณะ การได้ยินและการเห็นมนุษย์มีคุณลักษณะการได้ยินการเห็นอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงคุณลักษณะของมนุษย์ว่า อินนาคอลักนัลอินซานะมินนุตฟะตินอัมชาจินนะบะตะลีฟะญะอัลนาฮุซะมีอันบะซีรอแล้วเราก็ทำให้มนุษย์เนี่ยมีคุณลักษณะซะมีอันบะซีรอมีการได้ยินแล้วก็มีการเห็นแต่การได้ยินการเห็นของมนุษย์ไม่ได้เหมือนการได้ยินการเห็นของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเหมือนกันพี่น้องเอาสิ่งนี้เข้าไปเทียบกับทุกๆคุณลักษณะว่าการ มีอยู่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เหมือนการมีอยู่ของ สิ่งถูกสร้างการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงรู้ความรู้ของพระองค์ไม่ได้เหมือนกับการรู้ของ สิ่งถูกสร้างการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญาไม่ได้เหมือนกับการมีฮิกมะห์ของสิ่งถูกสร้างการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีแม้กระทั่งซิฟัตซาตียะห์ ที่พระองค์ได้บอกว่าพระองค์ทรงสร้างท่านนบีอาดัมมาด้วยกับสองมือของพระองค์เพราะฉะนั้นมือของพระองค์จะต้อง ไลซะกะมิสลิฮิชัย ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์เพราะฉะนั้นมืออัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าพระองค์มีสองมือก็ไม่เหมือนกับการมีสองมือของมวลมนุษย์เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้ว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนพระองค์วะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ต่อมาการที่อิสลามนั้นมีความสมดุลในเรื่องของอิบาดะห์ นะ เรื่องการทำอิบาดะห์สิ่งนี้เราก็ได้พูดคุยกันไปในครั้งก่อนนะฮะที่มี ชายสามคนที่มามาดูว่าบรรดาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ว่าถามบรรดาภรรยาของท่านนบีว่าท่านนบีเนี่ยวันๆทำอะไรบ้างเพราะเวลาเขาได้รู้ว่าท่านนบีทำอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ความรู้สึกว่าตัวเองทำน้อย เขาก็เลยบอกว่าไอนะนะฮนุมินันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพวกเราเนี่ยถ้าเทียบกับท่านนบีเนี่ยเราจะเปรียบได้ยังไง กอดกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิท่านนบีได้รับการอภัย สิ่งที่เป็นก่อนหน้านี้ที่เป็นบาปก่อนหน้านี้แล้วก็สิ่งที่ยังมาไม่ถึงท่านนบีรับการอภัยพอเวลาเขาคิดแบบนี้ท่านนบีคนหนึ่งก็เลยบอกว่าอัมมาอานะฟะซัลลิลไลลอะบะดัน ฉันจะละหมาดในยามค่ำคืนตลอดกาล หมายความว่า ฉันจะไม่นอนในยามค่ำคืนฉันจะละหมาดในยามค่ำคืนเลย อีกคนนึงบอกว่าอานะอัซมุดดะฮรวะลาอุฟติร ส่วนฉันเนี่ยฉันจะถือศีลอดตลอดปีนะ จะไม่มีวันไหนที่ฉันไม่ถือศีลอดอีกคนนึงบอกว่าวะอัมมาอานะฟะลาอัตฟะลาอัตซาวะจุนนิซาส่วนฉันเนี่ยฉันจะไม่แต่งงานกับสตรีเลย เด็ดขาด พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รู้ว่ามีคนพูดแบบนี้เนี่ยท่านนบีก็เลยบอกว่าอินนีละอัคชากุมลิลลาฮ์วะอัตกากุมบิฉันเนี่ยเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดแล้วแล้วเป็นผู้ที่ เกรงกลัวต่อพระองค์มากที่สุดแล้วแต่ว่า อะซุมอุฟติรฉันถือศีลอดบางวันฉันก็ไม่ถืออุซัลลีวะอัรกุดฉันทำการละหมาดบางวันฉันก็นอนวะอะตะซาวะจุนนิซา แล้วฉันแต่งงานกับบรรดาสตรีฟะมันรอกิบะอันซุนนะตีฟะลัยซะมินนีส่วนใครก็ตามที่ เหินห่างออกจากซุนนะห์จากแบบอย่างของฉันเนี่ยฟะลัยซะมินนีแสดงว่าไม่ใช่พวกของฉัน นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปในมัสยิด แล้วท่านนบีก็เห็นมีเชือกขึงอยู่ระหว่างเสาสองเสาท่านนบีก็ถามว่ามันเชือกอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเชือกนี้ของของไซนับ เวลาไซนับเหนื่อย ไซนับก็จะพิงเชือกแล้วก็ละหมาดท่านนบีก็เลยสั่งว่า ฮัลลูลิยุศ็อลลิอะฮัดุกุมนะชาตะฮ์ ให้ละหมาดตามความสามารถ นะ ท่านหญิงอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮานะตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปเนี่ยแล้วก็มีมีสตรีมีผู้หญิงอยู่อยู่กับท่านหญิงอาอิชะห์ ท่านนบีก็ถามว่าคนนี้ใครเนี่ย นางก็บอกว่า ก็ผู้หญิงคนนั้นนะบอกชื่อของผู้หญิงคนนี้นะนะ แล้วก็มีการกล่าวถึงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้ละหมาดเท่านั้นได้ทำดีเท่านี้ท่านนบีเลยบอกว่ามามาเป็นสำนวนอุทานนะ บอกว่าอะลัยกุมบิมาตุตีกูนพวกเจ้า เอาตามที่พวกเจ้าสามารถละกันฟะวัลลอฮิลายะมัลลุลลอฮุฮัตตาตะมัลลูวะกานะฮับบุดดีนอิลัยฮิมาดาวะมาอะลัยฮิศอฮิบุ บอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เบื่อหรอกแต่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะเบื่อ ท่านนบีก็เลยบอกให้รู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุดศาสนาที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดเนี่ยก็คือ สิ่งที่เจ้าตัวสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะนั้นอิสลามไม่ได้สอนให้เราทำอะไรให้มากแต่อิสลามสอนให้เราทำอย่างสม่ำเสมอ นะ ใน ก่อนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานกุรอานลงมาเนี่ยผู้คนในการ ในการปฏิบัติเนี่ยก็จะมีคนอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ทำอย่างไม่ระมัดระวังทำอย่างขาดตกบกพร่องนะก็คือละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างเดินตามอารมณ์ฝ่ายตามบ้างฟะคอละฟะมินบะอดิฮิมคัลฟุนอะฎออุศศอลาฮ์วัตตะบะอุชชะฮะวาติฟะซอฟะยัลกอนะฆอยยาก็ยังมีมี คนกลุ่มกลุ่มหนึ่ง นะที่มาหลังจากพวกเขาเนี่ยได้ทำการละเลยการละหมาดแล้วก็เดินตามชะฮวาต เดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำฟะซอฟะยัลกอนะฆอยยา ต่อมาเขาจะได้พบกับ นะการลงโทษขุมนรกนะประการที่สองก็คือการการที่การจริงจังในเรื่องของจิตวิญญาณมากเกินไปคือการทำอะไรจนเกินเหตุ นะเหมือนอย่างแนวทางของพวก พวกนัศรอนะโดยที่มีการมีการ ปฏิบัติกันจนกระทั่งว่าวางบทบัญญัติที่มนุษย์ไม่สามารถเช่นการห้ามการแต่งงานอย่างเงี้ย นะอย่างเช่นการการ วางวางบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการอิบาดะห์บอกว่าถ้าหากว่าเสื้อผ้ามีนะยิสซักไม่ออกซักออกไม่ได้ ต้องตัดทิ้งเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวถึงเรื่องนี้ต่อมานะฮะในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะอิสลามก็มีความมีความ สมดุลในเรื่องของสิ่งที่มนุษย์มีความต้องการนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งนะว่าวะบตะฆิฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา เจ้าจงขวนขวายจงแสวงหาในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเจ้า ซึ่งเป็นการให้โลกอาคิเราะห์โลกหน้า วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาแต่ว่าอย่าลืมส่วนแบ่งของเจ้า จากโลกดุนยาหมายความว่าให้ให้เราแสวงหาให้เราขวนขวายสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมให้กับเราในโลกหน้าแต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมว่าเรายังมีส่วนแบ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีความสุขได้ ในในโลกดุนยาคือให้เรามีความ มีความอะไรครับมีความเที่ยงธรรม มีความสมดุลในเรื่องของดุนยาแล้วก็ในเรื่องของอาคิเราะห์ให้เราได้รู้ว่าหลักๆของเราใช้ชีวิตเนี่ยเรามีชีวิตอยู่มาเพื่อโลกอาคิเราะห์แต่เราต้องไม่ลืมว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้เตรียมเรื่องของดุนยาไว้ให้กับเราอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าววะลาตะญะอัลยะดะกะมักลูละตันอิลาอุนุกิกะวะลาตับซุตฮากุลลัลบัสติฟะตักอุดะมะลูมัมมะฮซูรา และอย่าอย่าอย่าให้มือของเจ้าเนี่ย มักลูละอิลาอุนุกิกคืออย่าให้มือเนี่ยมันพันธนาการอยู่อย่างเงี้ย นะจับรัดต้นคออย่างนี้เนี่ยแล้วก็อย่าอย่าแผ่มือจนเกินเหตุหมายความบอกว่าอย่าเอามือรัดอยู่อย่างนี้คืออย่าอย่าเป็นคนขี้เหนียวและอย่าแผ่จนเกินเหตุอย่าเป็นคนที่ใจบุญจนเกินเหตุ นะ แล้วสุดท้ายแล้วก็จะมานั่งเป็นคนเศร้าโศกเสียใจนะมามามาโทษตัวเองนะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะอาติซัลกุรบาฮักกะฮูวัลมิสกีนวะบนัสซะบีลวะลาตุบัซซิรตับซีราและจงแบ่งปันให้กับ เครือญาติใกล้ชิดสิทธิของเขาให้กับคนยากจนให้กับคนเดินทางแต่ว่าวะลาตุบัซซิรตับซีราแต่ว่าอย่าไป มีการฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายในเรื่องของการให้นะ อีกอายะหนึ่งในซูเราะห์ฟุรกอนอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าวัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามาและบรรดาผู้ที่เวลาที่เขาได้ทำการ อิซาอันฟะกูทำการจับจ่ายไป ลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูเขาไม่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ไม่ขี้เหนียว วะกานะบัยนะซาลิกะกอวามาและเขามีความสม่ำเสมอในเรื่องของระหว่างทั้งสองนะก็คือมีความเป็นกลางมีความเที่ยงธรรมระหว่างทั้งสอง ในซูเราะห์อัลอาราฟอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวอีกว่ายาบะนีอาดัมคุซูซีนะตะกุมอินดะกุลลิมัสยิดวะกุลูวัชรบูวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน โอ้มนุษย์เอ๋ย โอ้ลูกหลานของอาดัม พวกเจ้าทั้งหลายจงเอายึดเอา นะเอาซีนะของพวกเจ้าความสวยงามของพวกเจ้าทุกๆมัสยิด วะกุลูวัชรบูและก็จงกินและก็จงดื่มวะลาตุสริฟู แต่ว่าอย่าให้มีความสุรุ่ยสุร่ายอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน แล้วศาสนาอิสลาม นะฮะอิสลามสอนเรา นะครับสอนเราให้เรารู้รู้จักการมีความสมดุลในเรื่องของความรู้สึกของเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเรานะว่า อะฮบิบฮะบีบะกะฮานันมาอาซาอัยยะกูนะบะกีฎะกะยอมันมาวะอับฆิดบะกีฎะกะฮานันมาอาซาอัยยะกูนะฮะบีบะกะยอมันมาท่านนบีได้สอนเราให้เรารู้ว่าสอนเราในในคำสอนให้เรารู้จักการการมีความมีความและการมีความสมดุลในทุกเรื่อง แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก อะฮบิบฮะบีบะกะฮานันมาจงมีความรักต่อคนที่เจ้ารักเนี่ย ในที่มันมีมีมีเกณฑ์พอควร อาซาอายกูนะบะกีละกะยามันมาหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าเกลียดก็ได้ นะและวะอับฆิดบะกีละกะฮานันมาแล้วก็จง เกลียดการที่เราจะไม่ชอบใครเนี่ยก็ให้การไม่ชอบเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอควร อาซาอายกูนะฮะบีบะกะยามันมาหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้ารักก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เรามีความ มีความสมดุลในเรื่องของของความรักความเกลียดแน่นอนฮะการใช้ชีวิตอาจจะมีคนที่ไม่ชอบเราหรือเราไม่ชอบเขาเวลาที่เราไม่ชอบใครให้มีเกณฑ์ในการที่เราจะเราจะไม่ชอบเขาอยู่ในเกณฑ์ที่มันพอเหมาะเพราะหากบางครั้งวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาชอบเขามาใช้ชีวิตร่วมกันมาใช้งานร่วมกัน วันที่เราเคยเกลียดเขาเนี่ย เราไม่ได้ด่าอะไรเขามากเราไม่ได้ตำหนิอะไรเขามากเราไม่ได้เกลียดเขาจนกระทั่งว่านี่เพราะนั้นคำสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ว่าอิสลามนั้นมีความเที่ยงธรรมอิสลามนั้นมีความสมดุลในการดำเนินชีวิตพี่น้องฮะแล้วก็ยังได้มี ใน เรื่องราวของ ซอฮาบะห์นะครับเรื่องของซัลมานฟาริซีกับอบูดัรดะ ซัลมานเนี่ยได้ไปเยี่ยมอบูดัรดะนะแล้วก็ทั้งสองเนี่ยคือคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เคยให้เป็นเป็นพี่น้องกัน นะฮะในในยามในยามอพยพ คือให้ให้มาอยู่คู่กันให้คอยดูแลกันอุมมุดารดะนะแล้วเขาก็เห็นอุมมุดารดะเป็นคนที่เอ่อ เหมือนกับแต่งตัวไม่ได้ไม่ได้มีความสวยงามอะไรแล้ว เขาก็เลยถามซัลมานก็เลยถามอุมมุดารดะว่าถามถามภรรยาของอุมมุดารดะนะถามว่าทำไมเธออยู่ในสภาพนี้ล่ะ ภรรยาของอุมมุดารดะก็เลยบอกว่า สีของเจ้าเนี่ยอบูดารดะเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรแล้วในในในโลกดุนยา พอเวลาถึงเวลาอบูดารดะเตรียมอาหารให้กับซัลมานซัลมานเป็นแขกเนี่ยเป็นเพื่อนมาเยี่ยมเตรียมอาหารให้ แล้วก็บอกกับซัลมานว่าซัลมานกินเลยฉันบวช ซัลมานก็เลยบอกว่ามาอานะบีอากิลฮัตตาตะกุลฉันจะไม่กินถ้าหากว่าเจ้าไม่ยอมกินอบูดารดะก็เลยยอมกิน พอเวลาถึงในยามค่ำคืนนะยามค่ำคืนมาอบูดารดะขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนนะแล้วก็ เวลาเขาบอกกับกับซัลมานให้ นอน นะซัลมานก็เลยบอกกับเขาว่าให้เจ้านะ นอนด้วย นะแล้วก็ให้ตื่นในยามในช่วงท้ายของคืนและซัลมานก็เลยเตือนกับอบูดารดะว่าอินนะลิบะดานิกะอะลัยกะฮักสำหรับร่างกายของเจ้าเนี่ยก็มีสิทธิที่เจ้าจะต้องดูแลวะลินัฟซิกะอะลัยกะฮักชีวิตของเจ้าก็มีสิทธิที่เจ้าต้องดูแลวะลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักและสำหรับภรรยาของเจ้าเนี่ยก็มีสิทธิที่เจ้าต้องดูแลฟะอะติกุลลซีฮักกินฮักกะจงให้ทุกๆสิทธิในสิทธิของเขาแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงท่านนบีก็บอกว่าซอดะกอซัลมานซัลมานนั้นได้พูดถูกแล้วนี่คือความยุติธรรมของอิสลามนี่คือความสมดุลที่อิสลามได้วางในกฎเกณฑ์ที่เหมาะกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะฮะกับความโดดเด่นของอิสลามในข้อต่อไปวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน